หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่มที่ 21 ตอนสงครามของชายหญิง ภูเขาโหลซานปรากฏยอดเขาสูงเสียดฟ้าท่ามกลางดงไม้แน่นขนาดมีทางน้อยกว้างเพียงไม่กี่เชียตัดผ่านทัพปอโจยังระวังป้องกันอยู่ตามจุดล่อแหลมอันตรายรวม 12 แห่งที่นี้นอกจากภูเขายังเป็นภูเขาบ้างก็เป็นยอดเขาสูงตระหง่านบ้างก็เป็นหน้าผาลาดชันบางแห่งปราศจากร่องรอยผู้คนย่างกลายถึงมีแต่สัตว์ป่างูหนอนอาศัยอยู่เป็นโลกแห่งผู้เข้มแข็งกลืนสิ่งที่อ่อนแอกว่า ท่านไม่อาจหักด่านโหลซานได้เถียนฉือเฟิ่ง มองดูเย่เสี่ยวเทียนคล้ายเสนาธิการของเย่เสี่ยวเทียนกำลังกล่าวเกลี้ยกล่อมผู้บังคับบัญชาของนางว่า เมื่อมาถึงที่นี้ไม่อาจพึ่งพากำลังพลแต่ต่อให้เป็นปืนใหญ่อานุภาพร้ายแรงก็ไม่มีพื้นที่ให้ยิงจู่โจมท่านก็ทำความดีความชอบให้กับราชสำนักอยู่บ้างมิสู้เห็นดีแล้วเลิกราถอนตัวออกมาพื้นที่ต่อสู้ช่วงจริงไม่เช่นนั้น เย่เสี่ยวเทียนยืนอยู่กับที่ให้ไพร่พลที่มีประสบการณ์ถูทาน้ำยาที่คั้นจากหญ้าสมุนไพรลงบนร่าง น้ำหญ้าสมุนไพรนี้มีประสิทธิภาพในการป้องกันหนอนแมลงไม่เช่นนั้นหากถูกหนอนแมลงเกาะอยู่บนร่างต่อให้ไม่มีพิษร้ายแรงถึงตายก็สร้างความเจ็บปวดแก่ผู้คนจนแทบเสียสติไปเมื่อเป็นเช่นนี้เขาได้แต่สวมกางเกงในตัวเดียวเผยเห็นกล้ามเนื้อที่บึกบึนแข็งแรงที่ด้านข้างยังมีหญิงงามเช่นเถียนฉือเฟิ่งอยู่ด้วย กลายมาเป็นภาพตัดกันระหว่างหยินกับหยางไม่เช่นนั้นจะเป็นอย่างไรเย่เสี่ยวเทียนกำลังหลับตาปล่อยให้ผู้ใต้บังคับบัญชาถูทายาน้ำหญ้าสมุนไพรลงบนใบหน้า พอฟังจึงลืมตาขึ้นแต่ตาซ้ายบวมปูดเหลือเพียงร่องรอยสายหนึ่งที่นี้ถูกยุงแมลงกัดใส่สร้างความคันแก่เขาจนแทบควักลูกตาออกมาเถียนฉือเฟิ่งเดินชดช้อยถึงข้างกายของเขาดึงหญ้าสมุนไพรออกจากมือไพร่พลนั้น ขันหญ้าสมุนไพรป้ายทาบนร่างของเย่เสี่ยวเทียนที่ยังถูทาไม่ทั่วถึง ทางหนึ่งก็กล่าวว่า ไม่เช่นนั้นตีหักด่านโหลซานเป็นเวลานานสุดท้ายต้องพบกับความพ่ายแพ้หลิวดาบใหญ่จบชีวิตในที่นี้ท่านจะทำอย่างไร ฟังจากน้ำเสียงของนางเสนาธิการกลับกลายมาเป็นคนข้างหมอนโดยเฉพาะนิ้วมือที่เรียวงามของนางลูบไล้ใส่ผ่านหน้าอกเย่เซียวเทียน มาถึงตำแหน่งท้องน้อยที่แบนราบบวกกับก้มศีรษะต่ำเพ่งสายตาแน่วแน่ขนตางอนยาวแน่นหนาดูไปก็งามเย้ายวนอย่างบอกไม่ถูกเย่เซียวเทียนเดินทัพสู้รบตลอดทางไม่ได้ข้องแวะกับเพศตรงข้าม 3-4 เดือน จึงสะสมพลังอย่างรุนแรงทุกเช้าตื่นขึ้นมาปรากฏเสาเดียวค้ำฟ้า ยามนี้พอถูกนางปลุกกระตุ้นร่างท่อนล่างก็ผงาดขึ้นมาเถียนฉือเฟิ่งคล้ายไม่ได้ใส่ใจยังคงถูทาน้ำหญ้าสมุนไพรให้กับเขาทั้งยังยื่นมือโอบชายโครงด้านหลังของเขา เมื่อมองมายังมุมของเย่เสี่ยวเทียนเห็นใบหูด้านหลังของนางปรากฏเป็นสีแดงเรื่อเย่เสี่ยวเทียนไม่ขยับเคลื่อนไหวยังคงรักษาท่ายืนเอาไว้นี่ก็เป็นสงครามชนิดหนึ่งเป็นสงครามทางจิตใจของบุรุษสตรีเขาไม่สามารถควบคุมการเปลี่ยนแปลงของทางกายภาพแต่สามารถควบคุมจิตใจตัวเองเขาต้องการดูว่านางปีศาจจิ้งจอกนี้คิดเล่นลวดลายใดเย่เสี่ยวเทียนทอดถอนใจหลุบตาลงมองดูเถียนฉือเฟิ่ง ดวงตาทอแววเวทนาแต่ว่าเถียนฉือเฟิ่งไม่ทันสังเกตเห็นเย่เสี่ยวเทียนกล่าวเบาๆว่า ด่านโหลซานไม่อาจรักษาไว้ได้ เถียนฉือเฟิ่งสถานขึ้นคราหนึ่งเงยหน้าขึ้นมาเย่เสี่ยวเทียนมองดูนางกล่าวอย่างจริงจังว่าท่านเข้าใจว่าไม่อาจหักด่านโหลซานหยางอิงหลงก็คาดคิดเช่นนี้คนบนพื้นที่ปอโจล้วนคาดคิดเช่นนี้ดังนั้นมันไม่อาจรักษาไว้ได้เถียนฉือเฟิ่งขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่าเพราะเหตุใดเพราะว่าพวกเราเห็นว่าไม่อาจตีหักได้จึงเกิดความชะล่าใจหรือเย่เสี่ยวเทียนสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่า <laughs> ไม่ใช่ข้าศึกที่หน้าด่านหากเป็นศัตรูในใจ เถียนฉือเฟิ่งกระพริบตาถามว่าศัตรูในใจหรือเย่เสี่ยวเทียนยิ้มเล็กน้อยสงครามระหว่างบุรุษสตรีรอบนี้เขาช่วงชิงเป็นฝ่ายมีเปรียบกว่าจึงหมุนตัวกางแขนออกคล้ายสั่งต่อยาโถในห้องข้างตัวเองว่าถูทาข้างด้านหลังที่ตกหล่นด้วยยาโถในห้องข้างนางนี้ก็เป็นคุณหนูใหญ่ของตระกูลเถียนแห่งไปนี้เป็นหูหยินสามของโลกบาลหยางมีศักดิ์ฐานะสูงส่งเพียงไหนแต่นางกับถูทาน้ำหญ้าสมุนไพรบนแผ่นหลังของเขาอย่างทั่วถึง ค่อยอ้อมกลับมาที่เบื้องหน้าเย่เสี่ยวเทียนถามย้ำอีกว่าท่านบอกว่าศัตรูในใจ เย่เสี่ยวเทียนหลุบตาลงถึงแม้นางสวมเครื่องแบบทหารของทัพหมิงแต่ไม่อาจปกปิดเรือนร่างอันอ่อนแอนหน้าอกที่ตั้งตระหง่านร่องอกที่ลึกล้ำได้ลมหายใจของเย่เสี่ยวเทียนยิ่งมายิ่งยืดยาวสีหน้ายิ่งมายิ่งสงบนิ่งร่างท่อนล่างไม่มีสภาพผิดปกติคล้ายกับใช้จิตใจอันเข้มแข็งควบคุมความต้องการตามธรรมชาติไว้ได้เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าใช่แล้วศัตรูในใจเนื่องเพราะคนบนด่านโหลซานเชื่อมั่นว่าด่านของพวกมันไม่อาจตีหักขอเพียงทำให้พวกมันพบว่าด่านโหลซานแตกแล้วเมื่อถึงเวลาพวกมันยังเกิดความเชื่อมั่นอีกหรืออย่างนั้นพวกมันจะพ่ายแพ้โดยเร็วเถียนฉือเฟิ่งหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยนางสังเกตเห็นว่าเย่เสี่ยวเทียนกลับคืนสู่ความสงบแล้วภายใต้การปลุกกระตุ้นของนางบุรุษที่ไม่ได้ลิ้มรสสวาทเป็นเวลาหลายเดือนยังรักษาจิตใจไว้ได้ทำให้นางเกิดความรู้สึกล้มเหลวขึ้น คำกล่าวของเย่เสี่ยวเทียนยิ่งสะกิดให้นางรู้สึกถึงอันตรายเถียนฉือเฟิ่งถามว่าทำอย่างไรทำให้พวกมันพบว่าด่านโหลซานแตกแล้วเย่เสี่ยวเทียนชำเลืองมองนางเกิดความตื่นตัวขึ้นเถียนฉือเฟิ่งกอดแขนของเขากล่าวกระเงากระงอด ท่านบอกจะอย่างไรเราหนีไม่รอดอยู่แล้ว เมื่อครู่เถียนฉือเฟิ่งพอรับช่วงต่อจากไพร่พลนั้นไพร่พลนั้นก็ออกไปถึงแม้ไม่ได้ปล่อยม่านกระโจมลงแต่ในกระโจมมีเพียงพวกเขา2 ต่อ 2เถียนฉือเฟิ่งยังลบเล้าอ้อนวอน ให้ ข้อศอกของเย่เสี่ยวเทียนกระทบถูกหนันเนื้อที่แฝงแรงดีดสะท้อน แต่เย่เสี่ยวเทียนก็ยังไม่หวั่นไหวใจหากกล่าวว่าจำได้ว่าตอนที่ข้าพเจ้ายกทัพถึงเสฉวนท่านบอกว่าทัพใหญ่20 หมื่นยังไม่อาจหักด่านโหลซานได้ข้าพเจ้าจึงจดจำคำนี้เอาไว้เถียนฉือเฟิ่งหน้าซีดเผือดเย่เสี่ยวเทียนกล่าวอีกว่าดังนั้นข้าพเจ้าส่งคนมาเฝ้าดูด่านโหลซานการศึกที่ด่านโหลซานเปิดฉากขึ้นตั้งแต่4 เดือนก่อนแล้วท่านเห็นว่าข้าพเจ้าจะตีหักได้หรือไม่ในที่สุดเถียนฉือเฟิ่ง ค่อยทราบว่าเย่เสี่ยวเทียนชะไหนนำนางมายังพื้นที่เสฉวน นางก็ยัง เข้าใจว่าเย่เสี่ยวเทียนลุ่มหลงต่อความงามของนางทั้งที่เข้าใจว่าเย่เสี่ยวเทียน อวดโอ่ความสามารถของตัวเองยามนี้ค่อยเข้าใจว่าเย่เสี่ยวเทียนหลอกใช้นางตั้งแต่แรกเถียนฉือเฟิ่งจับจ้องมองเขาประกายตาเปลี่ยนเป็นหยาดเยิ้มยั่วยวนถึงแม้ว่าสายตาของนางเพียงจ้องจับที่คอหอยของเย่เสี่ยวเทียนปรารถนาใคร่โถมเข้าไปกอดคอของเขาดื่มเลือดของเขาให้หมดสิ้นแต่ว่าแขนยิ่งลึกล้ำการแสดงออกมาก็ยิ่งนิยมเลื่อมใสและลุ่มหลงงมงาย เรายอมรับนับถือท่านแล้วเถียนฉือเฟิ่งสวมกอดเย่เสี่ยวเทียนนางยกย่องผู้เข้มแข็งผู้ที่สามารถหลอกล่อจนหัวหมุน ถือว่าเป็นบุรุษอันเข้มแข็งยามนั้นกล่าวว่าผู้อื่นยิ่งมายิ่งสงสัยอยากรู้ว่าท่านคิดตีหักด่านโหลซานอย่างไรนางเบียดร่างแนบชิดกับเขาพลันก็กระทบถูกวัตถุที่แข็งกระด้างที่ใต้ท้องน้อยของเย่เซียวเทียน ต้องหน้าแดงสดใสหลบเลี่ยงตามสัญชาตญาณเย่เซียวเทียนที่ชืดชาก็หน้าแดงวูบรีบปั้นสีหน้าแล้วกล่าวว่าท่านจะล่วงรู้โดยเร็ว จากนั้นเย่เซียวเทียนก็เดินผ่านข้างกายของนางไปเถียนฉือเฟิ่งหน้าบูดเบิ้งขุ่นเคืองความจริงเข้าใจว่าเด็กน้อยนี้ไม่วอกแวกหวั่นไหวแท้จริงแล้วเสาเดียวค้ำฟ้าไม่ได้ยกตั้งขึ้นหากแต่ตกลงมาแนบติดกับหน้าท้องเถียนฉือเฟิ่งพลันนึกถึงเรื่องที่ลามกที่เล่าขานในเหล่าสตรีสูงศักดิ์ว่ามีหญิงงามนางหนึ่งคิดทดสอบขันติของเหล่าหลวงจีน ให้ทุกรูปผูกกลองเล็กๆใบหนึ่งที่ใต้ท้อง จากนั้นหญิงงามก็ปรากฏตัวในสภาพครึ่งเปลือยยั่วยวนต่างๆนานากลองน้อยที่ผูกอยู่ที่ใต้ท้องของเหล่าหลวงจีนล้วนย่ำดังตรงตรงมีแต่หลวงจีนชราเจ้าอาวาสสงบนิ่งกลองน้อยที่ใต้ท้องน้อยไม่ส่งเสียงอันใดหญิงงามนั้นนิยมเลื่อมใสยิ่งรอจนปลดกลองน้อยของเหล่าหลวงจีนออกค่อยพบว่าหลวงจีนชราย่ำกลองจนแตกทะลุจึงไม่ส่งเสียงดังเฮ้ยบุรุษโสโครกผู้นี้ก็รู้จักเสแสร้งแกล้งดัด <laughs> เถียนฉือเฟิ่งด่าทอในใจพลางก็กรอกตาตลบหนึ่งไม่ว่าอย่างไรข่าวสารที่เย่เสี่ยวเทียนเปิดเผยออกมาอันตรายยิ่งนางความจริงคิดเฝ้าดูเย่เสี่ยวเทียน พบกับความพ่ายแพ้รอจนเขาอับจนสิ้นหนทางค่อยเกลี้ยกล่อมให้เขาหันมาเข้าร่วมกับท่านโลกบาล แต่ตอนนี้นางต้องหาทางหลบหนีออกไปเตือนภัยต่อด่านโหลซานแต่ว่าจะหลบหนีอย่างไร ไม่ว่านางใช้เล่ห์อุบายอย่างไรเย่เสี่ยวเทียนต้องไม่ปล่อยให้นางจากไปทางด้านวิทยายุทธนางไม่มีเรี่ยวแรงฆ่าไก่ไหนเลยปีนป่ายหน้าผาไปได้ที่พึ่งพาถือดีก็คือเถียนฉือเฟิ่งยกมือลูบคลำหน้าอกที่เต่งตึงหยีตาคู่งามลงเชิดปากน้อยๆ จนสูงชันลักษณะคล้ายปีศาจจิ้งจอกตนหนึ่ง เงาร่างสายหนึ่งพุ่งปราดอยู่ในป่าดงดิบราวกับวิญญาณอันลี้ลับดวงหนึ่ง บัดเดี๋ยวก้มต่ำลงบัดเดี๋ยวก็ยึดเหนี่ยวเกาเถาวัลย์ไม้เลื้อยราวกับลิงข้าง ในป่าดงดิบไม่อาจจำแนกตำแหน่งทิศทางแต่เขาคล้ายทราบว่าตัวเองคิดไปที่ใดหาได้เปลี่ยนทิศทางไม่ซึ่งความจริงต่อให้เขามีฝีมือสูงเยี่ยมการเคลื่อนไหวในป่าดงดิบอย่างรวดเร็วโดยไม่ศึกษาสภาพรอบข้างเป็นเรื่องเสี่ยงอันตรายยิ่งเพราะอาจเผชิญการจู่โจมจากงูเงี้ยวเขี้ยวขอ ตลอดจนสิงสาราสัตว์ทั้งหลายแต่ว่าคนผู้นี้หานำพาไม่ ในที่สุดเขาก็หยุดลงที่ริมพื้นหญ้าแถบหนึ่งที่นี้ป่าไม้บางตาลงปรากฏต้นหญ้าเขียวชอุ่มทานน้ำตกโกรกกระแทก ทั้งยังปลูกสร้างบ้านไม้หลายหลังบนบ้านไม้ปรากฏเครือเถาวัลย์และดอกหน้าวัวขึ้นคลึมรอบบ้านก็ยังรักษาการด้วยองครักษ์10 กว่าคนเขาจึงชะลอความเร็วลง เดินเข้าไปอย่างผ่าเผยท่านมาแล้วพุ่มไม้ดอกที่เบื้องหน้าสั่นไหวคนผู้หนึ่งแสดงตนขึ้นใบหน้าเขียนลวดลายจนกลายลายพลอย ศีรษะก็สวมหมวกหญ้าเขาคล้ายรู้จักผู้มาจึงกวักมือเรียกหาจากนั้นก็หมุนตัวเดินเข้าบ้านน้อยผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านน้อยหลังนี้เป็น1 ใน 8ผู้อาวุโสนิกายเทพคุณไสยใต้วินซีผู้อาวุโสใต้ ยอดฝีมือที่พุ่งผ่านป่าดงดิบเข้ามาดุจเสือดำตัวหนึ่งดูจากเปลือกนอกมีรูปโฉมธรรมดารูปร่างก็ไม่สูงใหญ่หากยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนยากจะพบเห็นได้ เขาพอเห็นไต้วินซี ก็ประสานมือคารวะกล่าวว่าคำนับผู้อาวุโสไต้วินซีส่งเสียงดังอืม มือถือน้ำชาถ้วยหนึ่งถ้วยชาทำจากไม้สีสันไม่เข้มเท่าใด ดูถ้านางอาศัยอยู่ที่นี้ระยะเวลาหนึ่งแล้วยามนั้นกล่าวว่าท่านผู้วิเศษติดตามทัพใหญ่มาถึงด่านโหลซานแล้ว กำลังจะเข้าตีทางด้านพวกท่านเตรียมการถึงขั้นใดแล้วคนผู้นั้นกล่าวว่าผู้อาวุโสโปรดวางใจพวกเราเตรียมการกว่า3 เดือนล้วนแต่เตรียมพร้อมสับเพียงรอคำสั่งจากผู้อาวุโสไต้วินซีกล่าวว่าไม่ใช่รอเราหากแต่รอคำสั่งจากท่านผู้วิเศษเราเรียกตัวท่านมาเพื่อต้องการทราบว่าทางด้านพวกท่านตาเตรียมพร้อมแล้วหรือไม่ เมื่อถึงเวลาลงมือต้องดำเนินการหลายทางจึงจะประสบผล นางกล่าวเสริมอีกว่าบนเขาตั้งค่าย12ค่ายทัพใหญ่ของราชสำนักต้องกำจัดไปทีละแห่ง พวกท่านไม่ต้องยุ่งเกี่ยวรอจนทัพใหญ่จ่อประชิดด่านโหลซาน เห็นในกระโจมของพวกท่านผู้วิเศษก่อกองไฟ7กองให้ลงมือ คนผู้นั้นรับคำสั่งอย่างนอบน้อมไต้วินซี วางถ้วยชาลงผุดลุกขึ้นเดินถึงหน้าแคร่ไม้ไผ่ปลดกระบอกไม้ไผ่กระบอกหนึ่งลงมายื่นส่งต่อเขาผู้นั้นกล่าวว่า นี่เป็นหนอนคุณไสยกล่อนลำไส้ที่เราเพาะเลี้ยงขึ้นมีอายุยืนยาว30 วันภายใน30 วันนี้ท่านผู้วิเศษสมควรยกทัพถึงด่านโหลซานแล้ว คนผู้นั้นยื่นมือรับเอาไว้ เก็บซ่อนไว้อย่างระมัดระวังไต้วินซีเป็นผู้อาวุโสนิกายเทพคุณไสยความสามารถเพาะเฉพาะตัวอยู่ที่ใช้หนอนคุณไสยหากคิดหักด่านต้องใช้หนอนคุณไสยแต่หนอนคุณไสยส่วนใหญ่มีชีวิตอย่างสั้นๆยิ่งกว่าหนอนคุณไสยจำพวกฝูงผึ้งอานุภาพยิ่งน้อยอายุขัยก็ยิ่งสั้น ดังนั้นก่อนที่จะแน่ใจว่าทัพใหญ่ของราชสำนักจะมาถึงด่านโหลซานเมื่อใดนางต้องรับหน้าที่เพาะเลี้ยงหนอนคุณไสยไม่อาจส่งมอบต่อสมุนที่แทรกซึมเข้าด่านโหลซานก่อนกำหนด รอจนล่วงรู้กำหนดการของเย่เสี่ยวเทียนค่อยดำเนินการ คนผู้นั้นรับกระบอกไม้ไผ่ที่บรรจุหนอนคุณไสยกล่อนลำไส้มากล่าวคำอำลาต่อไต้วินซี จากนั้นรีบเดินทางกลับตอนนี้เขาเป็นพนักงานรับใช้ที่ได้รับความไว้วางใจจากทัพปอโจคนหนึ่งบางครั้งก็ออกมาเป็นครั้งคราบอกว่าจะมาหาอาหารป่าทัพปอโจไม่ระแวงสงสัยแต่ไม่อาจจากมาเป็นเวลานาน ด่านโหลซานตั้งค่ายอิงชัยภูมิพื้นที่12แห่งหลิวดาบใหญ่ได้แต่ใช้วิธีโง่เขลาโดยตีหักทีละแห่งเมื่อทำศึกสงครามไม่อาจใช้อุบายโจมตีหรือดำเนินการที่แยบคายส่วนใหญ่ได้แต่ปะทะแตกหักผ่านการสูญเสียอย่างใหญ่หลวงค่อยเอาชนะได้ทัพปอโจอาศัยชัยภูมิพื้นที่ตั้งรับคนหนึ่งต้านทานศัตรูนับสิบทัพหมิงคิดยึดป้อมค่ายแห่งหนึ่งต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างใหญ่หลวงเพราะเหตุนี้ถึงแม้ว่าทัพปอโจทราบว่าจะช้าเร็วป้อมค่ายชั่วคราวเหล่านี้ต้องถูกทัพหมิงยึดครองยังคงจัดตั้งค่ายไว้พวกเขาไม่เพียงคิดบั่นทอนกำลังของทัพหมิงทั้งยังคิดทำลายความอดทนของทัพหมิงโดยเฉพาะทัพใหญ่ของราชสำนักลุกคืบด้วยระดับความเร็วเช่นเต่าคืบคลานเนิ่นนานยังไม่อาจตีหักการส่งกำลังบำรุงจะเกิดปัญหาอาจส่งผลกระทบต่อการศึกครั้งนี้ นับตั้งแต่เถียนฉือเฟิ่งได้ยินคำกล่าวของเย่เซียวเทียนจิตใจก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวยิ่งไม่แน่ใจว่าเย่เซียวเทียนจะใช้วิธีใดก็ยิ่งไม่สบายใจด่านโหลซานเป็นประตูบานสุดท้ายที่จะเปิดเข้าสู่พื้นที่ปอโจหากว่าประตูบานนี้ถูกตีแตก พื้นที่ปอโจคงจะต้องตกเป็นของทางการหยางอิงหลงได้แต่ซ่อนตัวอยู่ที่ไห่หลงตุนสุดท้ายต้องถูกทำลายล้างไป ดังนั้นเถียนฉือเฟิ่งคิดหลวงถามความลับจากเย่เสี่ยวเทียนพร้อมกันนั้นก็ช่วงชิงโอกาสหลบหนีหลายวันนี้เพิ่มการยั่วยวนต่อเย่เสี่ยวเทียนผ่านทางหน้าตาเรือนร่างอากัปกิริยาที่แม้แต่ซุ้มเสียงคล้ายน้ำหยดลงหินไม่ว่าท่านมีจิตใจเด็ดเดี่ยวสักเพียงไหน ก็ไม่อาจต้านทานการเย้ายวนไม่มีสิ้นสุดเช่นนี้เถียนฉือเฟิ่งก็ทราบว่าเย่เสี่ยวเทียนเกิดความระแวดระวังนางนางยังคงยั่วยวนแต่การแสดงออกไม่ใช่ต้องการให้เขาตกเป็นทาสชายกระโปรงของนางหากเป็นความเคารพยกย่องต่อผู้เข้มแข็งชนิดหนึ่งแพร่งพรายว่าเพราะเพื่ออนาคตของตระกูลเถียนแห่งไปนี้นางตาเตรียมศิโรราบต่อผู้เข้มแข็งนี้สำหรับกับบุรุษที่มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจผู้หนึ่งไหนเลยต้านทานความเย้ายวนของสตรีที่ยอมมอบกายมอบใจให้ได้โดย เฉพาะยามค่ำคืนนางสร้างฉากที่ชวนวาบหวามรวมทั้งการคลึ่งเปลือยต่อหน้าเย่เสี่ยวเทียนภายใต้การปลุกเร้าความต้องการเช่นนี้ต่อให้แนวป้องกันในใจเย่เสี่ยวเทียนเป็นเขื่อนยาวที่มั่นคง ก็แทบจะถูกน้ำวสันต์ของเถียนฉือเฟิ่งสาดซัดพังทลายลงแล้ว ค่ำคืนนี้นางมาอีกแล้วเขย่งปลายเท้าเดินอย่างแผ่วพลิ้วราวกับปีศาจจิ้งจอกตนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นใต้แสงโคมที่มีคำกล่าวว่ายนหญิงงามใต้แสงโคมเพิ่มสีสันอีก3ส่วนสำหรับโฉมสคานที่มีคะแนนเต็มนางหนึ่งเมื่อยนโฉมใต้แสงโคมจะเป็นอย่างไรเย่เสี่ยวเทียนไม่คิดสะกดกั้นอีกต่อไปเขาจับจ้องมองอาหารอันโอชะที่เสนอตัวมาคิดอ่านในใจ ท่านยังไม่เลิกราหรือต่อให้บิดาจัดการกับท่านแล้วจะเป็นไร อย่างมากถลกกางเกงขึ้นไม่ยอมรับเอาสะบอเอาสะบอยิ่งบาโคตรสะบอ ที่นี้ไม่มีม่านมุงแพรกระโจมหลากสีทั้งไม่มีโคมคลุมแพรและเทียนไขแดง มีแต่เสาไม้เนื้อหยาบและพื้นหญ้า จุดคบไฟส่งกลิ่นหอมของต้นสน บนกระโจมมีช่องหน้าต่างเล็กๆที่ห่างไป10 กว่าก้าวเป็นกระโจมขององครักษ์คนสนิทซึ่งเรียงรายเป็นรูปดอกเหมย ภายใต้สภาพแวดล้อมเช่นนี้ใช่เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งหรือไม่ หากส่งเสียงหอบหายใจดังกว่านี้จะมีผู้คนมากมายได้ยินใช่เพิ่มความเร้าใจหรือไม่ มาดแม้นเป็นเช่นนั้นเถียนฉือเฟิ่งหามีข้อกริ่งเกรงไม่เย่เสี่ยวเทียนคิดตีหักด่านโหลซานนางคิดปราบพิชิตเย่เสี่ยวเทียนบุรุษคิดพิชิตโลกสตรีพิชิตบุรุษนี่เป็นสงครามประการหนึ่งเรือนร่างที่ก่อไปด้วยส่วนโค้งส่วนเว้าอยู่ในสภาพครึ่งเปลือยใต้อาภรณ์สายรัดเผยเห็นช่วงขาที่เรียวยาวเต็มไปด้วยกลิ่นอายอันเย้ายวนแสงคบไฟส่องต้องใบหน้านางเป็นความงามอันลี้ลับยิ่งกว่า ทั้งขับเน้นผิวพรรณจนขาวละลาน ตาคู่งาม กลิ้งกลอกคล้ายปกคลุมไปด้วยหมอกน้ำชั้นหนึ่ง งามหยาดเยิ้มปานจะหยดเถียนฮูหยิน ใหญ่ไม่เรียกเราเป็นฉือเฟิ่งเถียนฉือเฟิ่งโน้มตัวลงมาในค่ายทหารไม่มีภูษาพรแขนเสื้อยาวแต่เครื่องแบบทหารที่แบะหน้าอกเผยเห็นเนินอกอันขาวผ่องเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่ง ท่านทำเช่นนี้ไม่เห็นว่าผิดทำนองคลองธรรมของสตรีหรือ ทำนองคลองธรรมของสตรี เถียนฉือเฟิ่งหัวเราะเบาๆกลับบิดเอวอ่อนแอนนั่งลงบนต้นขาของเย่เสี่ยวเทียนตะโพกอันกลมกลึงนั้นก็กดทับจนเย่เสี่ยวเทียนไม่อาจควบคุมตัวเองได้เถียนฉือเฟิ่งยังพาดแขนทั้งสองข้างบนหัวไหล่ของเย่เสี่ยวเทียน ปากก็พวยพุ่งลมหายใจหอมกลุ่นใส่กล่าวว่า ตระกูลเถียนแห่งไปนี้อยู่บนพื้นที่ปอโจต้องมีที่พึ่งอันแข็งแกร่ง จึงจะหยั่งเท้าอยู่ได้ดังนั้นเราติดตามมันตั้งแต่อายุ13ปีแต่ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ของตระกูลท่านเข้าใจว่าหญิงสาวอายุ13รู้ว่าอันใดเป็นทำนองคลองธรรมของสตรีหรือนางยืดอกตั้งตระหง่านกว่าเดิมเย่เสี่ยวเทียนเพียงโน้มหน้าลงก็จะฝังศีรษะไปในร่องอกที่ชวนให้ลุ่มหลงตายเย่เสี่ยวเทียนไม่คิดอึดอัดขาดใจตาย ได้แต่เงยหน้าขึ้น สบตากับเถียนฉือเฟิ่งซึ่งมองจากเบื้องบนลงมาเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าตอนนี้ท่านเห็นว่าเพื่อนอนาคตของตระกูลเถียนแห่งไปนี้ต้องพึ่งพาข้าพเจ้าจึงเสนอตัวมา เถียนฉือเฟิ่งย่นจมูกราวกับดารุณแรกรุ่นกล่าวว่าฉะไหนกล่าววาจาระคายหูถึงเพียงนี้ หยางอิงหลงอยู่เบื้องนอกเที่ยวเด็ดดมบุปผาเราไม่ใช่ไม่ทราบเพื่ออนาคตของตระกูลเถียนแห่งไปนี้เราไม่อาจไม่ใคร่ครวญให้ดี นางกระชับวงแขนราวกับงูน้ำตัวหนึ่ง ส่วนตะโพกก็เสียดสีอย่างแยบคายกล่าวว่าการนี้มีความรู้สึกส่วนตัวเจือปน ท่านอายุเยาว์กว่ามันทั้งหล่อเหลากว่ามัน ยังมีความสามารถกว่ามันหากว่ามันเป็นท่านต้องไม่สร้างตัวด้วยมือเปล่าไต่เต้าจนมีศักดิ์ฐานะเช่นวันนี้สตรีเป็นน้ำต้องรายรอบภูเขาสูงสตรียังเป็นเถาวัลย์ยังยึดเกาะต้นไม้ใหญ่เราไม่สมควรอ่อนน้อมต่อท่านหรือ เสื้อผ้าของนางไม่ทราบหลวมคลายตั้งแต่เมื่อใดเรือนร่างที่ขาวโพลนในร่มผ้ายังเย้ายวนกว่าเปลือยเปล่าล่อนจ้อนอีกส่วนที่อวบอิ่มส่วนที่ขาวละลานส่วนที่เต่งตึงส่วนที่คอดกิ่วเต็มไปด้วยเสน่ห์ดึงดูดใจหากท่านเข้าใจว่าเราท่านมีความสัมพันธ์นั้นใด ข้าพเจ้าจะสามารถปกป้องตระกูลเถียนแห่งไปหนีของท่าน ท่านก็ผิดแล้วผู้ที่ก่อกบฏต้องถูกประหารก้าวชั่วโคตรข้าพเจ้าอย่างมากก็ปกป้องรักษาท่านไม่ตายเย่เสี่ยวเทียนเริ่มวอกแวกหวั่นไหวแท้จริงเขาแทบระเบิดออก เขาไม่ได้รักชอบไม้ป่าเดียวกันไม่สามารถฉุดรากทหารหนุ่มหน้าตาหมดจดเข้ากระโจมมาดุจเดียวกับแม่ทัพใหญ่หลิวดาบใหญ่พอถูกหญิงงามปลุกกระตุ้นยั่วเย้าก็แทบไม่อาจทนทานได้ขณะที่เขากล่าวเกลี้ยกล่อมตัวเองยอมตกอยู่ใต้ดำกฤษณาที่นอกกระโจมก็พลันมาเกิดเสียงองครักษ์ผู้หนึ่งดังว่า
ใต้เท้าถูซือมีรายงานด่วนทางทหารมาขัดจังหวะหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อเป็นรายงานด่วนทางทหารก็ไม่อาจชักช้าเสียเวลาเย่เสี่ยวเทียนพันมีสติแจ่มใสเถียนฉือเฟิ่งก็มิใช่สตรีทั่วไปไหนเลยไม่ทราบว่าเมื่อรายงานทางทหารส่งมา แผนโปรยหว่านเสน่ห์ของนางต้องเลื่อนออกไป จะอย่างไรนางรู้สึกถึงความวอกแวกหวั่นไหวของเย่เสี่ยวเทียนแล้ว ครั้งต่อไปยังไม่สำเร็จหรือ ดังนั้นเถียนฉือเฟิ่งยิ้มออกมาอย่างอ่อนหวานกระโดดปาดขึ้นมารีบจัดแจงเครื่องแบบชุดทหาร นางพอกระโดดปาดขึ้นปทุมถันที่สะท้อนขึ้นลงจนเลือดกำเดาของเย่เสี่ยวเทียนแทบฉีดพุ่งออกมาเราไม่โลภมากต้องไม่เรียกร้องมากเกินไปเถียนฉือเฟิ่งก้มเอวลงมากระซิบที่ข้างหูเย่เสี่ยวเทียนว่ามีหนำซ้ำ ท่านสามารถบีบคั้นโลกบาลหยางถึงเพียงนี้แสดงว่าท่านเข้มแข็งจริงๆเราชมชอบผู้เข้มแข็งชมชอบถูกผู้เข้มแข็งปราบพิชิตขังต่อไปอ่ะเฮ็ดให้นางในเด้ออ้ายอ่ะเฮ็ดให้นางแน่นางอยากถึกอ่ะ <laughs> เลข กล่าวพลางก็แลบลิ้นเลียติ่งหูเย่เสี่ยวเทียน ปลุกเร้าจนเย่เสี่ยวเทียนสถานขึ้นคลานหนึ่งจากนั้นก็ผลาดจากไปราวกับนางแมวป่าตัวหนึ่งตกลงมันจะเป็นนางแมวป่าหรือว่านางจิ้งจอกกันแน่ <laughs> มาอย่างจิ้งจอกขากลับเป็นแมวป่าโอ้สัตว์เลยนี่มัน <laughs> วงเล็บสัตว์สองตัวเย่เสี่ยวเทียนด่าคำนางปีศาจหากบอกว่าเขาด่าว่าเถียนฉือเฟิ่งมิสู้ด่าทอตัวเองไม่อาจเอาชนะความต้องการทางธรรมชาติ องครักษ์นายหนึ่งเข้ากระโจมใหญ่กล่าวรายงานเบาๆเย่เสี่ยวเทียนรับฟังจนคึกคักอักโขนี่มิใช่ข่าวสารทางทหารหากทว่าเขาหนิวโถส่งคนมาแล้วเย่เสี่ยวเทียนไหนเลยไม่กังวลสนใจเรื่องทางบ้านได้ดังนั้นออกคำสั่งว่ารีบนำมันมาพบกับข้าพเจ้า ชั่วครู่ให้หลังชายหนุ่มชุดเขียวรัดกุมกลางหลังสะพายกระบี่ผู้หนึ่งสาวเท้าก้าวเข้ากระโจมมานางคลุมหน้าด้วยผ้าเขียว แม้แต่ศีรษะก็โพกผ้าก้มศีรษะต่ำลงเย่เสี่ยวเทียนพอโบกมือให้องครักษ์ล่าถอยไปคนผู้นั้นก็เงยหน้าขึ้นมาปราดแรกที่เห็นดวงตาคู่นั้นเย่เสี่ยวเทียนรู้สึกคุ้นตายิ่งแทบร้องเรียกชื่อของนางออกมาคนผู้นั้นชิงปลดผ้าคลุมหน้าลงมาเผยเห็นใบหน้าอันหมดจดงดงามริมฝีปากแดงราวกับกลีบกุหลาบกลับเป็นฮูหยินสามของเขาจันหนิงเอ๋อจันหนิงเอ๋อแย้มยิ้มให้แล้วกล่าวว่าเสี่ยวเทียนเกอเมี่ยวเหวินเจียเจียให้ข้าพเจ้าส่งข่าวมาว่า อย่าเพิ่งบอกกล่าวเย่เสี่ยวเทียนกล่าวเสียงแหบพร่ากระโดดปาดลงจากตั่งเตียงสาวเท้าถึงข้างกายจันหนิงเอ๋อจันหนิงเอ๋อกล่าวอย่างงุนงงว่า อะไรหรือเย่เสี่ยวเทียนวางมือลงบนหัวไหล่ของนางทำท่าให้นางย่อตัวลง สองเท้าของจันหนิงเอ๋อสามารถต้านทานกำลังหลายร้อยชั่งแต่เมื่อบุรุษของนางส่งสัญญาณเช่นนี้นางก็ย่อตัวลงเย่เสี่ยวเทียนกล่าวอย่างพลุ่งพล่านใจว่าแม้เป็นก้อนเมฆไม่เจตนาแปลงเป็นฝนตกจากฟ้าหนิงเอ๋อท่านผู้นี้เป็นซ่งกงหมิงวงเล็บเป็นชื่อรองของซ่งเจียงหรือที่ชาวไทยรู้จักกันในนามสองกังมีฉายานามว่าฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลที่คอยบำบัดทุกข์บำรุงสุขช่วยคนตกทุกข์ได้ยากอย่างแท้จริงหลังจากนี้ท่านรั้งอยู่ในกองทัพอย่าได้จากไปแล้วไม่เช่นนั้นข้าพเจ้าคงจะทำความผิดอย่างมหันต์โอ้ ค่ำคืนคล้อยดึกแว่วเสียงสุนัขป่าหอนโหยมาแต่ไกล แถม